สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาวินี อัมพันธ์ สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ Sec 2ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะจะมาอธิบายโค้ดนะคะ เกี่ยวกับการวาดรูปขั้นพื้นฐานนะคะ คือ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมากำหนดขอบกระดาษนะคะ ให้ width เท่ากับ 600 นะคะ แล้วให้ height เท่ากับ 500 นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเขียนโค้ด เส้นตรงเส้นเดียวนะคะ โดยที่เราจะกำหนดสีเส้นตรงเส้นเดียว ให้เป็นสีเขียวนะคะ ตามโค้ดที่เขียนนี้เลยค่ะ ไปดูผลลัพธ์กันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้เส้นตรงสีเขียวหนึ่งเส้นนะคะ ตามที่เราต้องการค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นโค้ด ของการวาดรูปสี่เหลี่ยมช่องเดียวนะคะ โดยที่เราจะกำหนดช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ให้มีด้านกว้างและด้านยาวเท่ากับ 100 นะคะ ไปดูผลลัพธ์ที่ได้กันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้ช่องสี่เหลี่ยมหนึ่งช่องนะคะ ตามที่เราต้องการค่ะ มีด้านกว้างและด้านยาวเท่ากันนะคะ ตามที่เรากำหนดไว้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาสร้างช่องสี่เหลี่ยม3ช่องนะคะ โดยที่ช่องแรกนะคะ เราจะกำหนดให้ห่างจากขอบกระดาษนะคะ ข้างบน 20 ค่ะ และข้าง ตรงข้างนะคะ 20 นะคะ แล้ว 100 นี่นะคะ คือด้านกว้างและด้านยาวของกรอบสี่เหลี่ยมค่ะ เราจะกำหนด ช่องสี่เหลี่ยมของเรานะคะ ให้มีสีแดงนะคะ โดยที่เราจะมีช่องสี่เหลี่ยมอีก2ช่องเพิ่มขึ้นมา เราจะมีช่องสี่เหลี่ยมที่เป็นสีแดง2ช่องนะคะ เราไปดูผลลัพธ์เลยค่ะ นี่ค่ะเราก็จะได้ช่องสี่เหลี่ยม2ช่อง วางซ้อนกันอยู่นะคะ เป็นสีแดงค่ะ แล้วอีกอันหนึ่งคือเป็นช่องสี่เหลี่ยม ธรรมดาที่เราทำกันไว้เมื่อข้างต้นค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการเขียนโค้ดไล่สีของสีนะคะ โดยที่เราจะมีสีอยู่3สี แล้วแต่นะคะว่าเพื่อนๆต้องการสีอะไร แต่ของดิฉันนะคะกำหนดให้สีแรกเป็นสีเขียวค่ะ แล้วสีที่2เป็นสีขาวค่ะ สีที่3เป็นสีเหลืองนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการกำหนด ค่า ว่าจะให้สีอะค่ะ ไล่ห่างกันเท่าไหร่และ มีระยะของสีอะค่ะ เท่าไหร่ แล้วก็ โค้ดของบรรทัดนี้นะคะ จะเป็นการโชว์ตัวหนังสือนะคะ โดยเราสามารถเปลี่ยนแบบตัวอักษรตามใจเราได้ค่ะ โดยเราจะเปลี่ยนจากทาฮูมาเป็นอังสนานิวก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ โค้ดบรรทัดนี้นะคะ จะเป็นการเขียนประโยคใดประโยคหนึ่งนะคะ ตามแต่ใจของเราจะเขียนนะคะ ส่วนตัวดิฉันนะคะ เขียนแม่โจ้ 80 ปีค่ะ เราไปดูผลลัพธ์กันเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะได้คำว่าแม่โจ้ 80 ปีมานะคะ แล้วเราก็จะได้กรอบสี่เหลี่ยมที่มีการไล่สีของสีเขียว สีขาว สีเหลืองที่เราได้กำหนด 3 สีกันเมื่อกี้นะคะ โดยเขียวขาวเหลืองก็จะเป็นสีสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ ค่ะ และโค้ดในส่วนสุดท้ายนะคะ เป็นโค้ดที่เราจะนำรูปของเรานะคะมาโชว์นะคะ โดยการที่เราไปเอารูปในโฟลเดอร์ของเรานะคะ แล้วไปคลิกขวาแล้วกดคำว่า Copy นะคะ ต่อจากนั้นนะคะเราก็มาที่โปรเจกต์ของเรานะคะ แล้วไปที่ Web Content ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะคลิกขวานะคะ แล้วก็paste รูปของเรานะคะที่มีอยู่ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเขียนบรรทัดนี้ค่ะ เราให้ pic.src เท่ากับชื่อรูปของเรานะคะ ตามด้วยนามสกุล jpg ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเขียนโค้ด3บรรทัดนี้นะคะ โดยที่เรากำหนดให้ x เป็นแนวนอนนะคะ แล้วให้ y เป็นแนวตั้ง แล้วเราก็จะส่งค่ากลับไปยังระยะทางค่ะ ของแนวนั้นๆนะคะ แล้วบรรทัดสุดท้ายนะคะก็คือเราจะทำเงาค่ะ เราจะทำให้รูปของเรามีเงาเบลอๆค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ จากการรันโค้ดเมื่อกี้ค่ะ และดิฉันนะคะ ก็ขอจบการอธิบายโค้ดเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ